สวัสดีครับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับ ในช่วงนี้นะครับโควิดก็กำลังระบาดหนักนะครับ เราก็จะมีเครื่องตัวนี้นะครับ มานำเสนอนะครับสำหรับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับการทำงานของมันก็คือจะกลายเป็นพ่นไอเป็นควันเป็นละออง เป็นหมอกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นหมอกเนี่ยไปปกคลุมในห้องต่างๆ จะฉีดในห้องในบ้านในรถมันจะตกเป็นละอองนะครับ แล้วก็จะไปคลุมตรงพื้นที่นะครับ เพื่อป้องกันการระบาดของโควิดได้นะครับ ก็จะเป็นสารฆ่าเชื้อที่จะไปครอบคลุมตามจุดที่เราเช็ดไม่ถึง เช่น ช่องแอร์พัดลมหรือซอกมุมต่างๆนะครับ ที่เราไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์เข้าไปฉีดพ่นได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเจ้าเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะมีอยู่สองแบบนะครับ จะเป็นรุ่น เก้าร้อย วัตต์กับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัวรุ่น เก้าร้อย วัตต์ก็เหมาะสำหรับใช้งานที่บ้านนะครับ ที่บ้านในรถสถานที่ที่ไม่กว้างมากนะครับ ก็ตัวเครื่องของเขานะครับ ก็จะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มีลานนาฬิกา มีสวิตช์ power ปลั๊กไฟ แล้วก็ช่องของการใส่น้ำยานะครับ อันดับแรกวิธีการใช้งานนะครับ เราเสียบปลั๊กไฟนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาน้ำยาที่มันแกะแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตทีแป๊บนึง น้ำยาที่แกะนี้ โอเค น้ำยาที่แกะแล้วปุ๊บ อันดับแรกวิธีการใช้งานนะครับ ก็เปิดสวิตช์ power นะครับ แล้วก็ เอาน้ำยาใส่ในบล็อกเขาเลย ตัวนี้นะครับ เราสามารถจะกดได้ทั้งปุ่มตรงนี้ อ่า หรือจะเปิดเป็นแบบผ่านนาลานนาฬิกาก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะทำงานขึ้นมา ถ้าเราต้องการตั้งเป็นแบบเวลา แต่ถ้าเราทำงานนี้ กดปุ่มเป็นการฉีดพ่นนะครับ อ่า ของแท้จะฉีดกดได้นะครับ ฉีดลักษณะนี้นะครับ อ่า แบบนี้ครับ วิธีการฉีด หลังใช้งานเสร็จนะครับ ควรจะยกท่อนี้ขึ้นนะครับ และกด ให้มันดูดในท่อออกให้หมด อย่าปล่อยคาน้ำยาทิ้งไว้นะครับ อาจจะทำให้เครื่องอุดตันได้นะครับ โอเค เรามาดูอีกดูอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เก้าร้อย วัตต์นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นสเปค หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็หลังจากนั้นที่เราใช้งานเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตด้านหลังเครื่องนะครับ มาดูด้านหลังเครื่อง จะมีรีโมทแบบสองชุดนะครับ จะมีรีโมทแบบ manual กับรีโมทไร้สายนะครับ ตัวนี้สามารถกดได้ทุกปุ่มนะครับ พอไฟแดงขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า พอลองกดดู ถ้ามีเสียงดังอืดๆนี่คือเครื่องพร้อมทำงานครับ จะกดผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า แต่เราจะใส่น้ำยาในถังเขาก็ได้ ถ้าเกิดเราผสมเยอะใช้งานหนักใช้งานเยอะนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะอ่านทดลองนะครับ แต่ผมจะลองเอาแค่จุ่มเข้าไปในขวดนะครับ ลองแบบนี้นะครับ ใช้ขวดเล็กๆนะครับ กดเครื่องเข้าไปครับ อ่า เครื่องจะทำการสูบน้ำยาเข้าไป พ่นไปเลยแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นไอละอองหมอกออกไปนะครับพ่นตามจุดต่างๆ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวน้ำยาตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แปด เจ็ด หนึ่ง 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 นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ